คุณเคยผ่านความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต จนรู้สึกเหมือนโลกถล่มทลายหรือไม่ เรื่องราวของพระปฏาจาราเถรี ภิกษุณีผู้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์โศก อาจเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ ชีวิตของพระปฏาจาราเถรี เต็มไปด้วยความสูญเสีย เธอสูญเสียสามี ลูกชายทั้งสอง พ่อแม่ และพี่ชายไปในเวลาอันสั้น ความทุกข์โศกถาโถม จนทำให้เธอเสียสติ และเร่ร่อนไปตามท้องถนน วันหนึ่ง เธอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสถึงความไม่เที่ยงและความทุกข์ในโลก ทำให้พระปฏาจาราเถรี ได้สติกลับคืนมา เธอตัดสินใจออกบวช เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ ด้วยความมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม พระปฏาจาราเถรีสามารถเอาชนะความทุกข์โศก และบรรลุอรหัตผลได้ในที่สุด เรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างแห่งธรรมรออยู่